มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้ออนเดอะโกเป็นตัวนำรักจริงๆเป็นตัวที่สอง ไหมไทยเป็นตัวที่สามถัดไปมันนี่วิน ที่ไปสาม ออนเดอะโกเป็นตัวนำคู่กับรักจริงๆออนเดอะโกเป็นตัวนำคู่กับรักจริงๆไหมไทยเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นมันนี่วิน ที่ป้ายสิบครั้งตรงออนเดอะโกเป็นตัวนำคู่กับรักจริงๆไหมไทยเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นมันนี่วิน รักจริงๆเป็นตัวนำออนเดอะโกเป็นตัวที่สองไหมไทยเป็นตัวที่สาม ที่ปลายกาออนเดอะโกพาเข้ามาเป็นตัวนำคู่กับรักจริงๆออนเดอะโกเป็นตัวนำรักจริงๆเป็นตัวที่สองไหมไทยเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งเที่ยวที่สองออนเดอะโกหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดสองหนึ่ง วินาที รักจริงๆหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดหกสอง วินาที ออนเดอะโกหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดสองหนึ่ง วินาทีรักจริงๆหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดหกสอง วินาทีครับ